นะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ย อนุทินบอกว่าไชยชนกคงไม่เอาไว้แน่นะครับกรณีที่มีคนจ้าง สี่สิบ ล้านบาทจำได้ใช่ไหมฮะเรื่องนี้พูดในสภาไป
อ่า
อนุทินบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับเพราะปีหนึ่งเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งในฐานะผู้นำรัฐบาลเนี่ยจะต้องให้โจทย์หรือว่าการบ้านในการแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ จะต้องไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลของผมและที่เขาพูดกันไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลของผมผมเพิ่งทำงานวันนี้เป็นวันที่สอง แต่ถ้าเกิดมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมีการรื้อมีการพูดคุยแล้วก็มีการตรวจสอบและค้นกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเราไปฟังครับว่านายกรัฐมนตรีจะพูดเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะทางทางคุณไชยชนกเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง ใหญ่มากสำหรับเขานะครับและถ้ามันมีเรื่องของ เอ่อ การกระทำที่เป็นการทุจริตจริงเนี่ยคุณไชยชนก ไม่มีทางเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ
เป็นห่วงไหมคะกับการที่คุณไชยชนกอาจจะหวังดีที่พูดกลางสภาแต่กลับกลายเป็นว่าจะต้องมาถูก
เจตนารมณ์เขาดีนะครับแล้วเขาก็มีความหวังดีแต่ที่ ที่ไม่เป็นห่วงเลยก็คือคุณไชยชนก ไม่โกงแน่นอนนะคุณไชยชนกเป็นคนที่เกลียดการ ทุจริต นะครับแล้วก็เกลียดความไม่ถูกต้อง
คิดว่าจะสาวไส้อ่าในส่วนของผู้บงการได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ
เขาเขาเขาสาวแน่ไชยชนกนี่เวลาเขามั่นใจเขาศึกษาเยอะ แล้วเวลาเขามีความมั่นใจเนี่ยอะไรก็เบรกเขาไม่ได้ก็เห็นเห็นแล้วไม่ใช่เหรอตอนเมษาเนี่ยใครเบรกเขาได้ล่ะ เขาทราบอยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำอย่างไรเขาได้ตั้งปลัดกระทรวง ขึ้นมาเป็นประธานการสอบสวนอยู่แล้วใช่ไหมปลัดกระทรวงดีอีนะครับท่าน
ขึ้นมาตรวจสอบ ค่ะ
อะไรอ่ะ
สามีท่านเลขาครมค่ะ
อ่ะ อัน อนันตสินอ่าอ่า
พัชระอนันตศิลป์ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่าในช่วงระยะเวลาสี่เดือนนี้เนี่ยจะไม่มีการทุจริตอะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ท่านบริหารประเทศตรงนี้ค่ะ
ไม่ว่าสี่เดือนสี่ปีหรือสี่สิบปีมัน มันต้องไม่มีเรื่องนี้ครับไม่ไม่ใช่ว่าสี่เดือนไม่โกงแล้วเดือนที่ห้าจะมาโกงเมื่อไหร่ไม่มีกี่เดือนก็ต้องไม่โกงต้องไม่มีทุจริตนะครับในรัฐบาลของผม ถ้าถ้าเรามี ถ้าเราไม่สามารถทำให้คนเชื่อมั่นได้เนี่ยเราก็คงไม่มี รัฐมนตรีสายนอกการเมืองเข้ามา ให้ความร่วมมือแล้วก็มาทำงานร่วมกันขนาดนี้นะครับ
อืม
อ่าครับ
อ่ะ เป็นก็เรียกว่าเป็นลูกติดตามนะหลังจากที่พูดไปในสภาแล้วนะครับ
ครับ